Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีให้กับคนไทยนะคะ ภาษาตุรกีสั้นๆในคลิปนี้กับซีมนะคะ มาพบกับประโยคนี้นะคะ Hazır mısınız? ทุกคนพร้อมกันหรือยัง มาฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ Kızdın mı bana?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  Kızdın นะคะ ก็แปลว่าเธอโกรธมา แล้วก็ mı ก็คือไหมนะคะ bana ก็คือฉันนะคะ เธอโกรธฉันไหมนะคะ หรือว่าเธอโกรธฉันหรือเปล่านะคะ ก็ถามแบบนี้ได้เหมือนกัน ภาษาไทยเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะคำว่า mı ตรงนี้อาจจะแปลว่าเหรอก็ได้นะคะ เราเล่นคำได้เยอะเลย เหรอหรือเปล่าไหมนะคะ ก็แปลได้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครอยากจะลองพูดภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้นะคะ Are you mad at me? Are you mad at me? Are you mad at me? ออกเสียงรอบหนึ่งนะคะ Are you mad at me? ภาษาตุรกีค่ะ Kızdın mı bana? Kızdın mı bana? ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สั้นๆ แต่ว่าเอาไปใช้ได้จริงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆที่สนใจเรียนรู้ภาษาตุรกีได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง ไอ ซี เอส ที กับ ซีม นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนรู้ภาษาตุรกีแบบจริงจัง ตั้งแต่พื้นฐานเป็นลำดับขั้นตอนเลยนะคะ ระดับ เอ หนึ่ง ก็สามารถที่จะส่งข้อความไปข้างใต้หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ จะบอกว่าเดือนกุมภานี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาซีมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ลองสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hoşça kal บ๊ายบายค่ะทุกคน